ก็สวัสดียามเช้าครับ มีสหายสายเขียวคนที่ชอบในการปลูกป่าทุกท่านนะครับ ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับ ก็อยู่กับผมนะครับบ่าวดอนนะครับที่ สวน4อนะครับสวนกับผมเองนะครับ ตั้งอยู่บ้านตะรวกตำบลจิกแดกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ เช้านี้นะครับก็จะพาชมนะครับว่าทำไมต้องปลูกพี่เลี้ยง คือกล้วยทำไมต้องเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ด้วยบริบทของสวนผมเองนะครับ เช้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา ชมนะครับ เพราะว่ากล้วยด้วยบริบทเขาแล้วเขาน่าจะอยู่ไม่เกิน3 ปีนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับจะเข้า2 ปีกว่าแล้วนะครับ2 ปีกว่านะครับ ซึ่งเขาเป็นพี่เลี้ยงมาเห็นไหมครับกล้วยก็จะอำลาตามสภาพบรรยากาศว่าเมื่อต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับต้นไม้นะครับ เมื่อต้นไม้ที่สูงขึ้นไปแล้วครับ เพราะว่าร่มเงาทั้งหมดนะครับ ต้นไม้ก็จะเป็นดูดซับแสงแดดนะครับ ซึ่งจะส่องลงมาไม่ถึงกล้วย เพราะกล้วยจะไม่สูงเท่าต้นไม้นะครับ ดังนั้นนะพอต้นไม้ แต่สมัยก่อนๆสมัยแรกนะครับ กล้วยปีเดียวเนี่ยเขาจะสูงถึง2 เมตรขึ้นได้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ แต่พอผ่านไป2 ปีนะครับ <laughs> ต้นไม้เขานู่นแหละครับ อย่างต้นนี้ที่เราเห็นนี่นะครับสองพี่น้อง ต้นที่เราเห็นนี่คือต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นมะฮอกกานี2 ปีนะครับกำไม่รอบนะครับนี่เนี่ยกำไม่รอบเลยนะครับ ถือว่าใหญ่ดูความสูงครับ ดูความสูง ว้าว ว้าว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  อู้สูงขึ้นไปตอนนี้น่าจะ10 เมตรได้ครับ อันนี้คือ2 ปีนิดๆนะครับ2 ปี นะครับ นี่คือด้วยบริบทนะครับ ตรงนี้กล้วยก็จะเริ่มหายไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายดูมีอยู่ประมาณ 2-3 หวี ซึ่งการรับสังเคราะห์แสงไม่เพียงพอนะครับ ก็จะหายไป ส่วนที่เขาจะทิ้งที่เหลือไว้ก็คือจะเป็นปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ ปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับรากคือเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยชั้นดีเลยนะครับ เวลาเราตัดปั๊บนี่เราก็จะเอา พวกกากน้ำตาลมาหยอดเลยนะครับ เป็นจุลินทรีย์หมักอยู่ตรงนี้นะครับ ด้วยบริบทตรงนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือต้นมะฮอกกานีสวยไหมครับ สวยมากนะครับ สวยสวยตรง เผาตรงฉลุย เป็นไม้ถือว่าเนื้อสวยมากครับ เอาไปทำพวก เขาเรียกอะไรนะ เครื่องดนตรีนะครับ คอกีตาร์จะสวยนะครับ ในจุดนี้นะครับ แต่ต้องปลูกเวลาปลูกนะครับ พี่น้อง อย่าปลูกไว้ใกล้บ้านนะครับ เพราะว่ารากเขาจะเป็นรากลอยเหมือนต้นจามจุรีเหมือนต้นฉำฉาแบบนั้นนะครับ มาดูบริบทตรงนี้นะครับ ว่าผมปลูกอะไรมั่งนะครับ แถวแรกนะครับ แถวออกมาริมถนนผมนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเอาเป็นไม้ประเภทยืนตรง ไม้ที่ไม่มีกิ่งแขนงมากมายเห็นไหมครับ ตรงนี้คือไม้ มะฮอกกานี ถัดมานี้ก็จะเป็น ไม้ยางนา นะครับยางนาเนี่ยเอามาปลูกแซมสีหลังปลูกทุกปีนะครับปลูกทุกปีแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทอง ในจุดนี้จะจุดนี้หน่อยด้วยบริบทข้างนอกก็คือมะฮอกเข้าไปข้างในก็จะเป็น ต้นยางนาริมนอกนะครับริมสระน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นสูงขึ้นไปแล้วครับ สูงแล้วนะครับอันนี้คือต้นยางนานะครับถ้าต้นยางนาก็ข้างล่างก้มลงไปข้างล่างก็จะมี พวกกระเจียวสมุนไพรต่างๆนะครับเอาสมุนไพรมาลงนะครับเพราะเรามีป่าก็จะมีสมุนไพรเห็นว่า ดอกกระจอกดอกกระเจียวนะครับใบผักแปะอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะครับในโซนนี้ นะครับต่อไปเราก็จะได้กิน <laughs> เราก็จะได้กินนี่คือบริบทนะครับบริบทของอยู่ในโซนหนึ่งก็จะมีหลายไม้นะครับ ก็จะมีไม้ตะเคียนทอง นะครับก็จะมีไม้แดง แล้วก็จะมีไม้ยางนา มะฮอกกานีรวมกันอยู่แถวแถวนี้นะครับ นี่คือภาพโดยรวมนะครับ คร่าวๆนะครับขอบคุณมากนะครับเอามาชมนิดๆหน่อยๆครับขอบคุณสำหรับกดไลค์กดติดตามครับฝากช่องด้วยครับสวัสดีครับ